ด้านหน้าครับด้านหน้า นี่เลยกระจังหน้าตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับผู้ชมกระจุดนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้คุณผู้ชมตัวนี้เลย Adaptive Cruise Control เลยห้องเครื่องจะอยู่ประมาณนี้ครับ เขาเรียกว่าจัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยตัวเครื่องยนต์ต่ำกว่าตัวบอดี้นะครับล้อเดิมก็ ยี่สิบ เหมือนกันแต่ว่าหน้ากว้างไม่เท่ากันตัวของ เอช เค เอส นะครับเดินเป็นสแตนเลสทั้งเส้น สวัสดีครับฟอร์ดแต่ง by James Gorn ครับ James Gorn 007 ครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งวันนี้พามาดูรถหล่อๆอีกแล้วขายดิบขายดีเลยนะครับตัวแพงสุดแต่กลับขายดีที่สุดกับเจ้า Everest Wildtrak ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทไม่รวมตกแต่งนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่า คันนี้ตกแต่งอะไรบ้างจัดหล่อจัดเต็มทรงสุลต่านแน่นอนครับไม่พลาดแน่นอนสำหรับทรงนี้คุณผู้ชมนะครับเริ่มจากด้านหน้าครับด้านหน้า นี่เลยกระจังหน้าตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมกระจังหน้าเดิมมันหล่ออยู่แล้วนะครับเทาตัว เขาเรียกว่าเทากราไฟต์นะครับ metal grey นะครับกระจังหน้าเดิมเนี่ยผมว่ามันหล่ออยู่แล้วนะส่วนตัวผมผมชอบอยู่แล้วนะครับ อักษรคำว่า Wildtrak มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้เป็นสีดำเงาสวยงามมากนะครับ กระจังหน้าตัดกับตัว H bar ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นเดียวที่มี H bar ที่ตัดเป็น two-tone แบบนี้คุณผู้ชมนะฮะกระจังหน้าใหญ่ๆรูระบายอากาศเขาเรียกว่าดูดอากาศเย็นสู่ตัวรังผึ้งหม้อน้ำทำให้ระบายความร้อนได้ดีด้วยนะฮะกล้องสามร้อยหกสิบองศามีมาให้ ด้านหน้าด้วยนะครับแล้วก็รอบคันมีมาให้เรียบร้อยไฟหน้าเป็นแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี ไฟหน้าอัจฉริยะพร้อม Daytime Running ทรง C-Clamp แบบนี้คุณผู้ชมนะครับตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับสามารถ หาองศามุมถนนได้เอง calibrate หาองศามุมถนนหลบหลีกเพื่อนร่วมทางนะครับแล้วก็เลี้ยวตามมุมล้อได้ด้วยเวลาเราสตาร์ทรถตัวนี้คุณผู้ชมมันสามารถกรอกลูกตาซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยนะครับดวงบนเป็นไฟสูงคุณผู้ชมตัวนี้นะครับแล้วก็ดวงล่างเป็นไฟต่ำนะครับเพิ่มไฟลูกแก้วดวงเล็กๆมาอีกหนึ่งดวง ดวงนี้นะครับช่วยในการเวลาเราหักมุมล้อเลี้ยวตัวนี้จะแพนออกไปด้านข้างทำให้ทัศนวิสัยในมุมที่ว่าแสงไฟด้านหน้าเนี่ยมองไม่เห็นมันจะสาดออกแบบนี้เลยทำให้มองเห็นด้านข้างว่าจะมีคูมีขอนไม้เวลาเราไปต่างจังหวัดหรือเข้าป่าลุยป่านะครับในกรณีที่ว่าถ้าเป็นมันยกสูงเนาะแต่ตัวเนี้ยมันเป็นโหลดเตี้ยคุณผู้ชมทำให้เขาเรียกว่า ก็เพิ่มทัศนวิสัยเวลายามค่ำคืนได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับไฟสูงมันสามารถหลบหลีกเพื่อนร่วมทางแล้วก็ปิดให้อัตโนมัติเวลาเพื่อนร่วมทางเราขับรถสวนทางมาในระยะเจ็ดร้อยเมตรนะครับไฟมากระทบโดนกระจกบานหน้าตัวเนี้ยมันจะ ดิบแสงลงให้อัตโนมัติคุณผู้ชมทำให้ไม่ไปรบกวนสายตาของเพื่อนร่วมทางเรานั่นเองนะครับนี่คือความฉลาดของมันนะ แล้วก็ตัว Daytime Running ตัวนี้มันก็สามารถหรี่ไฟได้เองด้วยนะครับกลางวันว่าสว่างแล้วกลางคืนสว่างยิ่งกว่านะครับแล้วก็มันสามารถดิบแสงได้ด้วยเพราะมีเซ็นเซอร์อยู่ในตัวของมันเองนี่ก็คือไฟหน้าแบบ Bi-Matrix แอล อี ดี เซ็นเซอร์มีให้ด้วยกัน หก จุดคุณผู้ชมมีด้านข้างเพิ่มมานะครับข้างนี้กับข้างโน้นอีกอย่างละหนึ่งจุด แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยสี่จุด ตัวเนี้ยทำไมถึงมี หก จุด เพราะว่ารุ่นนี้มันสามารถถอยจอดเองอัตโนมัติได้ ถอยเข้าซอง ถอยเลียบข้างแล้วก็ออกมาตั้งลำได้เลยคุณผู้ชมนะครับ นี่ก็คือเขาเรียกว่าความปลอดภัยที่มันมาในจุดฟอร์ดของ Wildtrak ตัวนี้นะครับ ที่มีอยู่มีไม่กี่รุ่นคุณผู้ชมมี Wildtrak Everest Wildtrak นะครับแล้วก็ Everest Titanium สี่คูณสี่ แล้วก็ตัวกระบะจะเป็น Stormtrak นะฮะตัวนั้นจะมีเซ็นเซอร์ให้ หก จุดนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้คุณผู้ชมตัวนี้เลย Adaptive Cruise Control ที่รักษาระยะห่างเองขับเองเบรกเองอัตโนมัตินะครับทำงานจับความเร็วรถคันข้างหน้านะครับทำงานตามความเร็วแปรผันคันหน้าเร่งเราเร่งคันหน้าชะลอเราชะลอคันหน้าเบรกเราเบรกนะครับแล้วก็มันมี step การขับขี่เนี่ยในรักษาระยะห่างนะรักษาได้ถึงสี่ step นะครับแล้วแต่ลูกค้ากดเลือกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่แนะนำให้แค่ สาม สี่ พอ ถ้าเป็น สอง มันจะใกล้ไปครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วมาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์ไฟฟ้า e-shifter สิบ speed ครับ นี่เลยห้องเครื่องจะอยู่ประมาณนี้ครับเขาเรียกว่าจัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยตัวเครื่องยนต์ต่ำกว่าตัว body นะครับทำให้เวลาเป็นนั้นหรือ service ได้ง่าย แล้วตัวนี้มันโหลดลงมาอีก สอง นิ้วคุณผู้ชม เวลาเราช่างเนี่ยล้วงมือเข้าไปขันนงขันน็อตเป็นนั้นเนี่ยง่ายมากๆนะครับ แล้วช่องกลางตรงนี้มันจะไม่มีตัวเขาเรียกว่าสายพานมูเล่แล้วนะครับทำให้พัดลมหม้อน้ำเนี่ยมันทำงานของมันเองนะครับระบายความร้อนโดยเป็นพัดลมไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วควบคุมโดยตัวรีเลย์นะครับแยกทำงานใครทำงานมันไม่ฉุดแรงของเครื่องยนต์แล้ว ฝาครอบเครื่องเป็นโฟมชนิดพิเศษนะครับที่สามารถเขาเรียกว่าดูดซับความร้อนได้ดีซับเสียงได้ดีมากๆทำให้แอร์เย็นเร็วเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันไม่กระจายไปทั่วห้องเครื่องแล้วคุณผู้ชมนะครับแอร์อยู่ฝั่งนี้แยกโซนกันเลยฝั่งซ้ายฝั่งขวาเทอร์โบเป็นฝั่งร้อนอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็น bi-turbo ที่เป็นเทอร์โบสองลูกประกบกันทำงานในรอบต่ำแล้วก็รอบสูงนั่นเองนะครับ Electronic Brake Booster ตัวนี้เป็นเบรกไฟฟ้านะ เพราะว่ามันต้องทำงานร่วมกับตัวเจ้า Adaptive Cruise Control แล้วก็กล้อง Centering ที่อยู่ด้านบนที่มันตรวจจับคน แล้วก็เป็น Lane Keeping และสามารถเบรกให้เองอัตโนมัตินั่นเองนะฮะ กรองอากาศอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะตัวดูดอากาศเข้าเทอร์โบนะครับ ตัวน้ำหล่อเย็นนะครับ น้ำปั่นน้ำฝนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแอร์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบบ เอ จี เอ็ม ของ FoMoCo เป็นแบตเตอรี่กึ่งเจลนั่นเองภายในมีโครงกริดที่สามารถเขาเรียกว่าป้องกันไม่ให้ของเหลวที่อยู่ในตัวแบตเตอรี่เนี่ยเวลาขึ้นออฟโรดมีการเอียงของตัวรถขึ้นเขาเนี่ยมันจะกระเด็นออกมาทำลายชิ้นส่วนของห้องเครื่องนะครับแบตเตอรี่ดีไม่พอนะครับ alternator หรือ ตัวไดชาร์จเนี่ยลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยคุณผู้ชม พละกำลังไฟถึง สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้จ่ายไฟลึกด้วย แปดร้อย ซี ซี เอ นิ่งมากนะครับ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์นั่นเอง ห้องเครื่องคร่าวๆอยู่ประมาณนี้อธิบายแบบอย่างรวดเร็วเพราะว่าอธิบายไปทุกๆคลิปเลยนะครับ กับเจ้า Bi-Turbo สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะ โอเค ตัวนี้ยังตกแต่งไม่เสร็จนะคุณผู้ชม ฟิล์มเฟิร์มยังไม่ได้ติดเลย เพิ่งใส่บลงใส่เบรกเปลี่ยนล้อมาเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ล้อได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับ ใส่เป็นขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ล้อเดิมก็ ยี่สิบ เหมือนกัน แต่ว่าหน้ากว้างไม่เท่ากัน ตัวเดิมของที่ติดรถมาเนี่ย มันจะเป็น เจ็ด นิ้ว ตัวนี้เป็น เก้า นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง Toyota Open กันที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีมากขึ้น ช่วงล่างก็เปลี่ยน ปีกนกปรับองศาเปลี่ยน โช้คอัพเปลี่ยนเป็น sub tank ปรับแปดระดับด้วยนะฮะสำคัญสุดเลยเบรกต้องมาเต็มคุณผู้ชมตัวนี้ ยี่สิบ เซต นะครับ พาราเมล่า หล่อมากเลยเป็น หก pot นะครับ ตัวเบรกเดิมเนี่ยเป็น สี่ pot อยู่แล้ว ดีไหมดีอยู่แล้ว แต่ลูกค้ายังไม่พอใจนะครับ เปลี่ยนเลย ไหนๆเปลี่ยนล้อแล้วโหลดเตี้ยด้วย เดี๋ยวมาไม่เต็มสุลต่านนะ ใส่ หก pot เข้าไปพาราเมล่าจานขยาย สี่ร้อยสิบ มิลขนาดกว้าง เป็น hub สองชิ้นแบบนี้ทำสีเทานะตัวนี้ไม่ได้เป็นสีมะนาวแล้วนะ ธรรมดาเป็นเขียวมะนาวเยอะมาก ลูกค้าไม่ชอบแล้ว ลูกค้าผมก็เลยว่าไม่อยากเหมือนใครก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ สีมันเหมือนกับ เทาของ Mambo จี ที คุณผู้ชมตัดด้วยตัวหยดสีแดงแบบนี้คำว่า Mambo หล่อมากมายเลยตัวนี้นะครับ และนี่ก็คือล้อช่วงล่างนะครับ แล้วก็เบรกของเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะฮะ ด้านข้างนะครับตัวนี้ เป็นเขาเรียกว่า คำว่าเทอร์โบ bi-turbo ไม่มีแล้วเทอร์โบก็จะเป็นตัว single turbo แต่ตัวนี้เป็น bi-turbo ธรรมดาจะเป็น bi-turbo นะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม แต่ตรงนี้เป็นปีล่าสุด เพราะว่าตัวนี้มี AdBlue ด้วยคุณผู้ชมนะครับ รุ่นใหม่ที่ออกมามี AdBlue นะครับทำให้เราได้มาตรฐาน Euro Five ตอนนี้กฎหมายก็เริ่มกำหนดกันมาแล้วว่าต้องค่ามลพิษเนี่ยค่อนข้างสะอาดเลยคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้มี AdBlue ให้เรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะ ไปฉีดเข้าไปขจัดเขม่าควันที่อยู่ใน catalytic นั่นเอง catalytic ก็กรองแล้วเนาะ cat มันกรองอยู่แล้วตอนนี้ทำความสะอาดเข้าไปอีกเพื่อได้มาตรฐาน Euro Five กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับพร้อมตัวกันกระแทกแบบนี้ นี่นะครับเวลาโดนชนโดนอะไรไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันไม่มีเกลียวแล้วนะครับไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้านใต้กระจกมีให้สองฝั่งเลย แล้วก็มีไฟส่องสว่าง นะครับด้านใต้กระจกเวลาเราลงจากรถในยามค่ำคืนเรามองเห็นที่พื้นได้ สามารถเขาเรียกว่าไม่ไปเหยียบสิ่งที่ว่าไม่พึงประสงค์นั่นเองนะครับฟิล์มยังไม่ได้ติดนะครับคิ้วกันสาดยังไม่ติดคิ้วกันสาดเนี่ย แถมให้อยู่แล้ว แต่ติดไม่ติดแล้วแต่ลูกค้าแต่ผมจะบอกลูกค้าว่ามันจะมีเสียง แล้วมันเป็นฝั่งเดียวคุณผู้ชมฝั่งเนี่ยฝั่งคนขับมันน่ารำคาญนะผมว่านะข้อเสียของมันไม่ติดก็ดี ติดก็สวย แต่ข้อเสียมันมีอยู่แล้วนะครับ ประตูก็เป็น keyless นะครับ กดตรงนี้ก็คือล็อกล้วงลงไปก็คือเปิดนะครับ เป็นกุญแจแบบ immobilizer เลย แค่กุญแจไว้กับตัวเราก็สามารถเปิดปิดล็อกได้ด้วย นอกจากนั้นแล้ว เวลาเราจอดอยู่ปั๊ม สมมติว่าเข้าไปปั๊มไปซูเปอร์มาร์เก็ต เราลงจากรถมีเพื่อนเรานั่งอยู่ในรถ หรือว่ามีครอบครัว กุญแจอยู่กับตัวพี่เดินเข้าเซเว่นไปเลย ใครมาขึ้นรถเราเนี่ยเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีกุญแจ เซ็นเซอร์มันห่างไปมันจับไม่ได้ทำให้ความปลอดภัยมีอยู่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับราวหลังคาก็เป็นแบบนี้นะครับ Wildtrak มือสามารถลอดเข้าไปได้ สามารถยึด rack หลังคาได้นะครับ แล้วก็มันใช้งานได้จริง ๆ ด้วยคุณผู้ชมนะฮะบันไดข้างเป็นเดิมโรงงาน ล้อหลังก็สเปคเดียวกัน ด้านหลังเบรกก็เป็น Brembo สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้า จานด้านหลังจะเล็กกว่าหน่อยเป็น สี่ร้อย มิลนั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยที่เขาเบรกกันแบบถนนย่นเพราะว่าเนี่ยแหละครับ ข้างหน้า หก pot ข้างหลัง สี่ pot เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เพราะว่ารุ่นนี้มันมีเบรกมือไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เราไม่ได้ถอดทิ้งไปไหน แล้วก็เพิ่มเข้ามาตัวที่ดีเขาเรียกว่าแยกไปเลย ถ้าเป็นตัวเดิมมันจะเป็นอยู่ในตัวคาลิปเปอร์ของมันนะครับของเดิม แต่ตัวนี้เราแยกต่างหากออกมาเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ดีด้วยนะฮะด้านท้ายนะครับอีกนิดนึงท่อเป็นของ เอช เค เอส นะครับ เดินเป็นสแตนเลสทั้งเส้นมาจากตัวพักกลางปลายคาร์บอนด้วยคุณผู้ชมนะครับทำให้เวลาเราจับเนี่ยมันไม่ร้อนและเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้ๆนะครับ ตัวนี้สวยงามด้วยเพิ่มแรงม้าด้วยนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเขาเรียกว่าตัวครอบไฟเดี๋ยวติดเพิ่มเข้าไปนะครับ ยังตกแต่งไม่เรียบร้อยแต่มันหล่อมากก็เลยเอามารีวิวให้ให้ดูกัน กล้องด้านหลังมีมาให้นะครับ กล้องถอยเปิดก็เปิดอย่างนี้ได้นะครับ เป็นไฟฟ้าหมดนะครับ ตัวใหม่นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้จะตัด kick sensor ออกไปนะครับ ไม่มี kick sensor แล้วนะครับ เปิดได้ก็ด้านในกุญแจแล้วก็ตรงปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบกันหนีบมีมาให้ด้วยปั๊บเด้งขึ้นนะครับ ความ safety ของเขาแล้วก็เบาะแถวที่ สาม ตัวนี้ ปรับไฟฟ้านะคุณผู้ชมสามารถกดได้นะครับ ขึ้นลงตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นตัวต่ำลงไปกว่านี้ก็จะเป็น manual นั่นเอง ตอนนี้เราพับไม่ได้เพราะว่าของเนี่ยได้แพ็คคืนลูกค้าแล้วไม่ใช่เป็นปั๊มเบรกคาลิปเปอร์ จานเบรกช่วงล่าง โช้คเดิมท่อเทอร์ เก็บให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ สวยงามมาก หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท ไม่รวมตกแต่งนะคุณผู้ชมนะ มาดูด้านในกันนิดนึง ด้านในนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นปรับพับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมตัวดันหลังให้ด้วย พวงมาลัยเป็นเขาเรียกว่า multifunction นะครับ เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ขับขี่ได้ง่ายเวลาเราใช้งานในเมือง แต่เวลาเราขับความเร็วสูงๆเนี่ยพวงมาลัยมันจะหน่วงให้ เกียร์เป็น e-shifter หัวสั้นๆแบบนี้สามารถปรับ manual ได้ด้วยนะครับ สิบ speed เบรกมือไฟฟ้านะครับ ขับ สี่ High สี่ Low ขับสองมีมาพร้อมแล้วก็ drive mode อีก หก โหมดตรงนี้คุณผู้ชม ปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมด eco โหมดถนนลื่น โหมดลากจูง โหมดทราย โหมดโคลนร่องอยู่ตรงนี้หมดเลย แค่หมุนวงแหวน เปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ระบบตัว traction control ขับ สี่ ฉุกเฉินมีมาให้หมดนะครับ parking assist เวลาเราจอดเรากดปุ่มนี้อย่างเดียวเลย เราไม่ต้องไปจับพวงมาลัยนะครับ มันจะขึ้นที่หน้าจอเป็นโหมด ช่วยถอยจอดนั่นเองนะครับ กดค้างไว้พอถอยเสร็จเอามือออกคุณผู้ชมตัวนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวสำหรับรถใหม่ เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือตัว Auto Stop เวลาเราติดไฟแดงนะครับ มันจะเขาเรียกว่าหยุดแล้วก็ดับเครื่องให้เอง แต่แอร์จะทำงานปกติ เวลาขยับพวงมาลัยหรือเพิ่มคันเร่ง มันก็เครื่องติดอัตโนมัติเลยนะครับ และนี่ก็คือภายในของห้องโดยสารเจ้า Everest Wildtrak สี่คูณสี่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมตกแต่งนะครับ สนใจติดต่อมาที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า หก ห้า สอง หก สอง เก้า James Gorn ศูนย์ เจ็ด เรามีบริการไฟแนนซ์จัดเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็นี่คือรถหล่อๆที่ James Gorn นำเสนอวันนี้ ลาไปก่อนก่อนที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ยินดีให้คำปรึกษาทุกคำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นไฟแนนซ์ตกแต่งรถนะครับทำงานอะไรอยากมีเงินเดือนเท่าไหร่อยากได้รถราคาประมาณไหน ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆสวัสดีครับ